เอาละเอ็นนี่เอ็นนี่ป้านกูเอาละ้งลาปลดนต้ลาปผดดนไปหนมาสสมครึ่งตั้งัยามาตั้งทางนทดต้งบั้งีได้ตั้งทีุเลยลดมาตั้งแคมาตั้งแคเลยังคขัสองมี่ยกำลังลงเขาตอนขึ้นบร่ไทายไม่ทายตตนลงเด้อสุดทาลงทางขัดไปหนได้นึงเด้อลงทางลงนึงเด้อัโอ้ทางจงมาวไทางแล้วตอนลง ทงก็ทางกลยแล้วลงเขาเราก็ขึ้นอีกน้อยนึงโอ้เบซีนะนอนรับดีนั่นอง คือชี่มีแห้งเห็ดอย่างลงมาเลยเมื่อไหร่ากน้ำสลบเป็ดเมื่อแห้งหลายมีอรใช้ดอกก็คือชีบวไาวดอกย่างบว่าสองสองดอกสองดอกให้สองดอกก็คือีได้จากดอกหลเมืองนี้เมืองจัดสภาพทางออกแล้วสมัยี้งโอ้ยหรือเมืองทางเมืองตะกองโ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

อาจจได้คนนีเงินครัวให้มีห้องน้ำให้แรงใจไปหมดนี่หั่วไปละตาเนี่เอ๋กำลังเฮียนเป็นยูทูบเบอร์เลยวอซีโบซีเบไปกันเลยนะมีคนฟังอยู่นี่ไง ช่วยกดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้ซ่องสองชาวเอลเดอร์ชาวเดเดอร์ติง๊งขอบใจทุกคน